ค่ะ เดี๋ยววันนี้ปูจะพาทุกคน มาเก็บข้าวโพดในสวนกันนะคะ มีไม่กี่ต้นนะคะ ปูลองปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรา มาเก็บกันดูนะคะ มาเก็บกันนะคะว่า เม็ดมันจะเต็มไหม เดี๋ยวปูไปลองหักมาก่อนหนึ่งฝักนะคะ เดี๋ยวลองไปดึงมาดูก่อนหนึ่งฝัก ว่ามัน เม็ดมาว่าเม็ดมันจะเต็มฝักไหมนะ เอาต้นนี้เลยละกันที่เห็นอยู่ใกล้ๆนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปูไปหักมาแล้วนะคะหนึ่งฝัก นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาฉีกเมล็ดดูกันนะคะ ว่าข้างในเมล็ดจะเต็มไหม เรามาฉีกดูกันนะ เมล็ดเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนมันจะแก่มากไปแล้วหรือเปล่า เหมือนเม็ดมันจะฝ่อๆแล้วอะ หรือยังไงหรือว่ามันเป็นอย่างนี้เองปูไม่แน่ใจนะ นี่ค่ะ เมล็ดค่อนข้างที่จะเต็มนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูฝักอื่นนะคะเดี๋ยวปูลองไปเอาฝักอื่นมาให้ดูนะเดี๋ยวปูจะลองไป หักต้นอื่นมาดูนะ ว่ามันจะเป็นเหมือนกันไหมนะคะ เนี่ยค่ะปูมาหักมาอีกสองฝัก เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ค่ะ เดี๋ยวปูจะลองฉีกก่อนหนึ่งฝักนะคะ เมล็ดเต็มนะคะ เนี่ยค่ะ ฝักไม่ยาวมากนะคะ แต่ว่า เมล็ดเต็มนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เมล็ดไม่มีแหว่งเลยนะคะ เมล็ดเต็มทั้งฝักเลย ฝัก ประมาณคืบหนึ่ง ฝักไม่ยาวมากนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถือว่าก็ได้ผลนะคะ อันนี้ปูหยอดทิ้งไว้เฉยๆเลยนะคะ คือ ปูลองหยอดดูแค่ไม่กี่ต้นนะคะ เดี๋ยวปูเห็นอีกฝักหนึ่งแล้วเหมือนฝักมันใหญ่มาก เดี๋ยวปูลองไปหักมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวปูจะมาแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ฝักนี้ยาวมากเลยนะคะ มาเทียบกับฝักก่อนนี่ค่ะ นี่นะคะ ขนาดแตกต่างกันมากเลย เดี๋ยวปูจะแกะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง ว้าย อันนี้บัง เดี๋ยวเรามาลองแกะกันนะคะ นี่ค่ะ ฝักเต็มนะคะ นี่ค่ะ ฝักเต็มนะคะ สวยมากเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เมล็ดไม่มีแหว่งเลยนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดเต็มสวยมากเลย ก็ ถือว่า ค่อนข้างที่จะได้ผลนะคะ แล้วก็เมล็ดเต็มดีด้วย เดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวปูเก็บ รอบนี้หมดแล้ว เดี๋ยวปูจะลองลงใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ จะลองดูว่า มันจะเป็นยังไง มันจะได้ผลเหมือนเดิมไหม นี่ค่ะเป็นไงคะ เดี๋ยวลองเอาฝักที่เรามาเปรียบเทียบกันนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ฝักน้อยนะคะแต่ถึงจะฝักจะเล็กนะคะฝัก มันไม่ได้ว่าฝักมันเท่ากันนะคะแต่ว่าความสั้นยาวมันต่างกัน แต่ว่า เมล็ดมันเต็มนะคะ ถึงมันฝักมันจะสั้นแต่ว่าเมล็ดมันก็เต็มนะคะ เมล็ดเต็มทั้งสองฝักเลย แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นถือว่าก็สมบูรณ์นะคะเพราะว่ามันจะไม่มีเมล็ดแหว่งเลย ไงก็ได้ผล โอเคเราอันนี้ถือว่า เป็น อีกอย่างหนึ่ง ที่ถือว่าสำเร็จนะคะในการปลูกของปู ค่ะเดี๋ยว ยังไงปูขอเก็บข้าวโพดให้หมดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะรื้อแปลงข้าวโพดกันเลย นะคะเพื่อที่จะเอาไปลงอย่างอื่น ค่ะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ปูด้วยนะคะ ปูลืมบอกไปว่า ข้าวโพดนี้ปูซื้อเมล็ดเป็นซองมานะคะ ซองละไม่กี่บาทหรอกค่ะแต่ว่า งอกทุกเมล็ดนะคะ ปูจะหยอดไปหลุมละ2เมล็ดก็จะได้หลุมละ2ต้น คือทั้ง2ต้นก็ จะโตทั้ง2ต้นแล้วก็ได้ผลผลิตทั้ง2ต้นเลยนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่ามันจะฝักเล็กฝักใหญ่แค่นั้นเองนะคะ ต้นหนึ่งมันจะ อะไรนะมันจะได้2ฝักนะคะแต่ว่า คือปูไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปูไม่ได้บำรุงเลยปูแค่รดน้ำอย่างเดียวแล้วก็ ใช้ปุ๋ยชีวภาพลด ใช้น้ำหมักชีวภาพลด มันก็จะมีฝักหนึ่งเหมือนกับต้นหนึ่งนะคะมันก็จะมีฝักหนึ่งเล็กฝักหนึ่งใหญ่อะไรประมาณนี้ค่ะฝักจะไม่เท่ากัน แต่ฝักแต่ละฝักก็คือเมล็ดเต็มทุกฝักนะคะ ไม่มีฝักไหนที่มีเมล็ดแหว่งเลยจะเต็มทุกฝักเลย ยังไงก็ ลองปลูกดูกันนะคะ ดูแลง่ายค่ะข้าวโพดก็ถือเป็นอีกพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ดูแลง่าย ไม่ยุ่งยากอะไรค่ะ พองอกแล้วเราก็พอเริ่มโตแล้วเราก็ ถ้ามีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอกถ้ามีน้ำหมักชีวภาพก็รดน้ำหมักชีวภาพถ้าไม่มีก็รดน้ำธรรมดาพรวนดินปูว่า มันก็น่าจะได้ผลอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ผลที่ได้ของปู ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ปูด้วยนะคะ